เราเอาใส่กันแบบนี้ ทางสปริง อยู่ฝั่งด้านนี้ นี้ปาก ข้างหน้านอกบ้าน นอกบ้าน อยู่ทางสลัก ชึบ นี่ กรึบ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  เข้าแล้ว นี่ ขาอันนี้ โอเค อันนี้ อยู่ข้างบน ข้างนี้ อันนี้ อันนี้ก็อยู่ข้างล่าง ทางสลักก็เหมือนกัน อันนี้แหย่เข้าไป แหย่เข้าไปก็เอา ทำไมโผล่มา ลึกๆ กลับขึ้นมา ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊ม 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 ปั๊บ ปั๊ม ปะดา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  ตัน ตัน ชิบ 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 นี่ไง เอา เอา เห็นไหม เห็นไหม ไอ้นี่มันชอบตีลังกานะ กลับลงไป ถูกทางไหม มันก็ชอบดีดอันนี้กลับมา
เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง ให้มันไหลลง อันนี้เอา ตีใส่ไปเฮ้ยกองแกงกองแกงเหมือนเสียงขวดเบียร์แท้ ถอนจังแดน มึนๆอยู่นี่
เดี๋ยวป้าถอนไปรับกูก่อน
มึงไปเย็ด
บ้านในสุก
สุกเลย
มีซอยแปด
ไปเยี่ยมสมรักตัว
ฮะ
เยี่ยมสมรักตัวว่าสมรักเข้าโรงพยาบาล
เกิดว่ากูมา ว่าขอตั้งกูได้ยังไงวะ
โรงพยาบาลเนี่ย
เอาไปนวดก่อน
หาผัวหลายกว่า
นวด ว่า นวดคือนวดกายภาพ เส้นทางแล้ว ใกล้บ้านเลยนั่นแหละ ใกล้บ้านไอ้สาร
ล็อกตลอดกาล เพราะอะไร ถึงล็อกตลอดกาล นี่ คาอยู่เนี่ย ไม่คลายนี่ นะ เพราะฉะนั้น เพราะอะไร เนี่ยมันไม่ยอมออกมาเห็นไหม มันติดไอ้ตัวนี้ฐานสปริง จะให้มัน หลุดเอา ฉะนั้นเราก็ต้องเอาออกมาใหม่ นี่ทางนี้ ไม่มี ล็อกไม่คลาย เพราะว่าอันนี้มันไม่ยอมเด้งกลับคืนมามันติดฐานสปริง สปริงออกมาก่อน สปริงออกมา พลิกกลับมางี้ครับ พี่ หลบทางผมหน่อย หลบทางผมหน่อย โอเค เข้าไป หมุนเข้าก็ได้นะ ติดปะ อย่า ขัดขืน เอา ทักษะการใช้มือใช้ไม้ไม่ดีเลย เด้งออกมาแล้วเห็นไหม แต่ทำไมอันนี้มันหมุนไม่ได้เอาได้อยู่ นี่ นี่ สลัด นะ ส่วนด้านนี้ก็หมุนได้ปกติเลย ด้านนี้คือด้านนอกบ้านด้านนี้คือด้านในบ้าน เอาหลุด ความที่มัน ไม่ค่อยดีแล้ว ทำพอจะสาธิตได้ใช้จริงไม่ได้เนี่ย ถ้ากดล็อก ทางด้านข้างในบ้านป๊อกเข้าไปทางนี้ อันนี้มันจะหมุนไม่ได้ แต่ลูกกุญแจมันจะมา คลายตรงนี้ ดีด นี่ หลังจากนั้นมันก็ หมุนได้ หมุนได้ นี่หมุนไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะสะเดาะลูกบิด ที่มีกุญแจอยู่แค่นี้อยู่อย่างเงี้ย มีฝานี่อยู่ก่อนใช่ไหม อยู่อย่างนี้ใช่ไหม เราอะไรเป็นง่ามมาเนี่ยสะบัดทีเดียวให้อันนี้กระเด็นออกมาปั๊บ กระเด็นไปแล้ว กระเด็นไปแล้วเราก็จะมองเห็น ไอ้นี้ เป็นกากบาทอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยเป็นเครื่องหมายบวกกากบาทแล้วก็ แค่แป๊ก ประตูก็เปิดได้แล้ว ใช้เวลาไม่เกิน3 วินาทีเราก็สามารถ ทำลายล้างลูกบิด <laughs> เข้าบ้านได้แล้วสำหรับกรณีลืมกุญแจ ถ้าใช้อะไรรองดีๆแล้ว อาจจะได้ลูกกุญแจลูกเดิมกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมก็ คือ แค่ กดอันนี้ลงเข้าไป นิดหน่อยเพื่อให้มัน เสียบเข้ามา เนี่ยตามแนวสปริงเนี้ย แนวสปริงเส้นเนี้ย แล้วกดเสียบกลับขึ้นมา จับตำแหน่งอันนี้ให้มันดีก่อน ตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนตำแหน่งมันอยู่ตรง มันจะเป็น แง่งๆเนี้ยมันจะอยู่ในร่องตรงนี้ก็พอดีแง่งๆนี้ เวลาจะไม่ ตรง นี่ไงเนี่ย เวลานั้นเราก็ จับมันเข้าที่ ถ้ามือมั่นคงหน่อยเนี่ย <laughs> นี่ เราก็พยายามเอา เข้ามาให้ได้ และสังเกตตรงสปริงนี้กับบากที่เป็น ตรงนี้ ต้องตรงกัน ถ้าสลักข้างในนี้ตรงเรียบร้อยแล้ว ตัดแต่งอาจจะเอาลูกกุญแจเสียบคาไว้ เพื่อทำนำศูนย์มันก่อนลูกกุญแจอยู่ไหนไม่รู้ หายแล้ว พอไอ้ตัวนี้เข้าตรงเข้าที่เข้าทางแล้วก็ตอกกับตอกมือตอกเข้ามาเฉยๆมันก็ สามารถเข้ามาได้แล้ว กุญแจ รู้ได้ไงว่ามันเข้าที่เข้าทางหรือยังก็เอาลูกกุญแจนี่แหละ จับปรับตำแหน่งมันแล้วก็ลองหมุนดูนี่ถ้ามันหมุนได้อย่างนี้ปั๊บแสดงว่ามันเข้าร่องแล้ว แล้วก็ ลูกบิดนี่เราก็ ตอกมันเข้าได้เลย ตอกปึ๊กเข้ามาเอานี้ออกก่อน นี่ก่อนก็ได้ ดันมันให้สุดพอให้มันเข้ามาลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อน แล้วค่อยถอดลูกแจออกแล้วก็มือ ตอกมันเข้ามาเลย มันก็จะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม ถามว่า มั่นคงไหมก็ลูกบิดมันก็ไม่มั่นคงอยู่แล้วถึงก่อนที่จะรื้อกับ หลังจากรื้อแล้วประกอบใหม่แล้ว มันถอดง่ายเหลือเกินแค่ดีดอันนี้ออกมาแล้วก็คลายสลัก บิดก็ไม่มีความหมายอะไร ตั้งอันนี้เขี่ยๆให้มันตรงแล้วก็กระแทกเข้าไป อันนี้เสร็จแล้วมั้งเนี่ย ไหนๆก็งั้นประกอบมันเลย ใช้ได้แล้ว นี่ ล็อก หมุนไม่ได้ คลายล็อก ดีด แค่นี้เอง อันนี้ก็อยู่นี่เรียบร้อย ถ้าจะออกก็แยงสลักแล้วก็ดึงออกได้ แต่ ในกรณีที่ มันถูกล็อกอยู่มันก็จะบิดไปได้ใช่ไหม เราก็สำหรับคนที่รู้ว่ามันแยงสลักแล้วดึงออกได้ก็ ไม่ต้องกลัวตรงนั้นเพราะมันจะหมุนมาหาสลักตรงนี้ไม่ได้ สลักตรงนี้นะ ในกรณีที่ มันล็อกอยู่มันก็จะหมุนไม่ได้
มาเมาแล้ว
แต่ก็ใช้วิธีงัดออกอย่างนี้แหละ กระชากตึ๊กมันก็จะหลุด
สั่งภาคแขกว่ะ ผมภาคแขกบวชแล้วซื้ออีก บวชอีกซื้อแล้วก็บวชไม่หรอ
เห็นขี่รถ เห็นขี่รถแอปตุ้ยรถเก๋งตุ้ย
ที่ไหน ว่า
วัดแขก
แค่นี้ละแขกเพิ่งเที่ยวปีนึงแบบนั่นเนาะ
แขกอึ้งอ่ะ
แขกดำๆนี่ไง
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้อยู่แถวตัดก้อนี่มันว่าเมื่อนั้นเจออยู่นั่นเลย
สลัก แนวสลักมันจะอยู่ตรงกับอันนี้พอดี
อยู่ตลาด เอากูบ้า บ่อยู่ทางอยู่วัดไหนล่ะโอ้ยอยู่แถวตัดก้อจ้ะ
นี่
อยู่บนวัด
ก็คือพาอย่างว่า ตะกี้ เปิดร้านซ่อมมาเป็นบอกเขาเถอะ ซ่อมมอไซค์กันนะ
นี่แค่นี้ครับ อันนี้เย็น ว่าตอนสาธิต
ที่ไก่บ้านแล้วเสร็จ
ลืมเอาอะไรมารอง แต่ก็ไม่มีความหมายเพราะว่าไม่ได้ใช้ได้แหละ
นี่แหละก็เสียดาย
แต่ถ้าจะใช้กับ เล็กๆน้อยๆก็พอได้
นี่วัดที่สองทุ่มหนึ่ง ใช่ไหม
โอเค ยินมันเข้าที่
โอ้ หน้าตาซื่อๆเนาะมีแต่ตกงานเนาะ งานที่เห็นงานอย่างนั้นตาแลมีแต่ที่เราขาว เลิกงานตกงานเราเขาได้กินมาเขา
นี่ครับ
ต้อง
โอ้ยกินเราแรกนี่
กินเบียร์นี่
เอาเลยเอาเลย
เอาแล้วเมื่อคืนมึงมาอย่างมึงมาฟังแล้วมันก็หนีกัน
โอ้กูเบิ่งเดี๋ยวเห็นแล้วกูเมื่อที่มึง
เหรออ๋อเมาแล้ว อ้าพูดตัวดีเว้ย
โอ้ยว่าเป็นคน
อะไร
เป็นลูกใส่ลูกใส่เนาะ พ่อคุณมาคุยนั่งนี่ผม วิเทีย ว่า คล้ายๆแบบ
ลูกบิดบางรุ่นมันจะสามารถกดและล็อกหมุนอย่างเงี้ย
แค่มันกลับบ้าน บ้านมันหลายแม่ยกผมอยู่
อันนี้มันจะหมุนตามไปแล้วมันล็อกเวลาเราคลายแล้วมันจะ
เอาไป แม่ก็ยังต้องไปโผล่ยังถึงแม่
คลายล็อกแล้วมันจะไม่
ต้องเห็น คนแบบ 40 ปีนี่แหละ
ดีดกลับคืนมาให้
พ่อกันอยู่สถานธรรมอ่ะ
ถึงเราจะใช้กุญแจคลายล็อกแล้วแต่ว่าอันนี้มันจะไม่ดีดกลับมามันก็จะล็อกอยู่ตลอดเวลา
วันนี้ก็เลยถามว่า พ่อถ้าเราเมียที่เราออกมาหาอยู่
เมื่อไรที่
แกไปหา
เราเผลอไม่ได้เอากุญแจออกมาแล้วอันนี้มันจะล็อกอยู่ตลอด
ทำงานต้องเกี่ยวอยู่เนาะ แต่ว่าเขาก็ต้องอยู่นะ เวลานอนแล้วกันเฮ้ยถอดเสื้อยืนเพื่อเกาคำว่าเนี่ยสิ่งเดียวที่ร่วมตัวหัวรถกันนี่
ตัวนี้มันทำไม่ได้เนี่ย คือเวลาเราเผลอเรากดเราหมุนไปอย่างเงี้ย
เราว่าห้องกันเว้ย
อันเนี้ย
ดีใจ
มันจะไปถูกล็อกไม่เด้งกลับมา
ตัวผัวเมียนี่แหละผัวเมียคู่นี่แหละ
วิธีแก้ก็คือ
ดีใจ
เตี้ยดิ
กดเข้าไปแล้วก็หมุนกลับขึ้นมาอย่างเงี้ยทวนเข็ม
อ๋อ มึงจะบอกว่างูกูเด้
แล้วมันก็จะเด้งกลับขึ้นมาได้
อ
สิ่งไหน